ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณหมอนุ่นนะคะ วันนี้ก็คือเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของผู้หญิงโดยเฉพาะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นตัวช่วย
ค่ะ
นั่นก็คือคลีโอพัทนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอนุ่นก่อนเลย เรื่องของสาวๆ เรื่องของผู้หญิงเนี่ย ระบบปัญหาภายในซึ่งมันแตกต่าง แล้วก็แบบมักจะพบกันบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ นุ่นขอแบ่งปัญหาผู้หญิงกับผู้ชายก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผู้หญิงเราเนี่ยแต่ละช่วงวัยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันนุ่นอาจจะแบ่งเป็นช่วงแรกเลยก็คือช่วงของวัยรุ่นที่เริ่มมีเรื่องของระบบฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะช่วงแรกเนี่ยก็จะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องประจำเดือนประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอมามากบ้างน้อยบ้างอันนี้ก็ทำให้เกิด วัยรุ่นหลายๆท่านก็มีความกังวลใจในส่วนนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
พอเมื่ออายุมากขึ้นอาจจะมีภาวะในเรื่องของการตกขาวการดูแลสุขภาพของตัวเองไม่ค่อยดีนักหรือว่า
อืม
มีปัญหาในเรื่องของการคันในช่องคลอดพอเริ่มมีแฟนมีบุตรแล้วก็มีการให้นมบุตรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดไม่กระชับช่องคลอดหลวมมีการผายลมทางช่องคลอดหรือแม้กระทั่งพออายุมากขึ้นเนี่ยเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะก็จะมีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะแล้วก็ปัสสาวะกระปิดกระปอย
อืม อือหือ
อันนี้ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งสาเหตุสำคัญหลักๆเลยก็คือเกิดจากการที่ระบบภายในหรือว่าระบบฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยขาดความสมดุลค่ะ
โอ้โห ฟังมาแล้วแต่ละกรณีเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นโดยเฉพาะสาวๆนะคะก็เป็นปัญหาที่ต้องกลุ้มใจอ่ะแล้วก็ต้องดูแลไปตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจากวัยรุ่นที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดท้องประจำเดือน
ค่ะ
หรือมาไม่ปกติ
ค่ะ
แค่มาไม่ปกติก็กลุ้มใจแล้วคนบอกว่ามาเดือนละครั้งโอ้โหปกติมันจะบวกลบสัก3วัน5วันที่มาก่อนหรือมาหลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่บางคน2เดือนแล้วเพิ่งจะมา หรือบางทียังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ
อือฮึ
มาแค่วัน2วันมันหายไปอีกละ อันนี้มันเกิดจากอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่มีโรคประจำตัวอันนี้ก็เกิดจากระบบฮอร์โมนแล้วแหละว่าฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีการปลดปล่อยของฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยที่ไม่ปกติมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความเกิดความไม่สมดุลในร่างกายขึ้น
ค่ะ
หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักเกินอาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของระบบฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะทำให้ประจำเดือนเนี่ยปกติควรจะมา 28 วันหรือว่าบวกลบ 35 อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นช่วงของรอบประจำเดือนปกติแต่ว่าถ้านานกว่านี้หรือว่าบางคนอาจจะเป็น3เดือน5เดือน6เดือนเนี่ยก็เกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนทำให้ เยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยไม่มีการลอกตัวออกมาหรือว่าไม่มีการสร้างตัวนี้ออกมาทำให้เกิดไม่มีการทำให้ไม่มีประจำเดือนออกมาในแต่ละเดือนค่ะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าเราปล่อยทิ้งเอาไว้บางคนอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจลืมนับมามั่งไม่มามั่งมาช้ามาน้อยมามากหรือว่าห่างหายไปไม่ตรงปล่อยไปนานๆนี่มันจะมีผลเสียยังไงบ้างคะ
ค่ะ มีแน่นอนค่ะปกติแล้วผู้หญิงของเราเนี่ยระบบไหลเวียนโลหิตเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าสมมติว่าบางท่านเนี่ยประจำเดือนไม่มาหรือว่าประจำเดือนมาเยอะเกินไปถ้าประจำเดือนไม่มาเนี่ยก็จะมีภาวะเหมือน สีหน้าอันดับแรกเลยเรื่องของผิวพรรณเริ่มหมองคล้ำ
อืม
สีหน้าดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าบางคนที่ประจำเดือนมาบ่อยเกินไปซึ่งเกิดจากภาวะผิดปกติจากในร่างกายเนี่ยก็จะทำให้หน้ามีภาวะซีดแห้งดูสีหน้าไม่ค่อยสดใสเหมือนกัน
เสียเลือดเยอะมาบ่อยก็แบบจะเป็นลมหน้าซี่ดมาน้อยก็กลายเป็นว่าเหมือนเอาของเสียไว้ในร่างกายเต็มไปหมดเลยมันไม่ออกมา
ใช ใช่ ใช่แล้วก็ปัญหาระยะยาวเลยก็คือถ้าสมมติว่า ระบบฮอร์โมนเนี่ยทำงานไม่ดีประจำเดือนออกมาไม่เป็นปกติแล้วก็การสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยก็มีการผิดเพี้ยนไปอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาวะมีบุตรยากได้ในอนาคตด้วยค่ะ
โอ้โห อันนี้คือเป็นแบบปัญหาลามไปใหญ่เลยนะคะคราวนี้มาคนที่มีอายุมากขึ้นนิดนึงละกันสำหรับบางคนเนี่ยที่มีอาจจะมีสามีแล้วมีลูกแล้วมีปัญหาในเรื่องของบริเวณช่องคลอดมีกลิ่นมีตกขาวมีอาการคันนะคะอันนี้คือจะต้องแบบสังเกตตัวเองและดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อันดับแรกเลยก็คือต้องสังเกตตัวเองอย่างที่คุณต้อบอกนะคะเพราะว่าการตกขาวเนี่ยจะมี2แบบการตกขาวแบบปกติกับการตกขาวที่ไม่ปกติการตกขาวแบบปกติเนี่ยจะตกได้อย่างน้อย3-5วันไม่เกินนี้นะคะก็คือจะตกในช่วงที่ก่อนมีประจำเดือนหรือว่าช่วงที่ร่างกายของเราเนี่ยมีการผลิตไข่หรือว่ามีการตกไข่ทำให้มีการตกขาวได้
ค่ะ
ลักษณะการตกขาวเนี่ยก็จะเป็นสีขาวขุ่นหรือว่าสีใสๆเป็นแป้งไม่มีกลิ่นไม่มีอาการคันอันนี้ก็จะเป็นภาวะการตกขาวปกติไม่ต้องตกใจ
อืม
แต่ว่าถ้า
อื ม
บางคนเนี่ยมีการตกขาวที่เรื้อรังแล้วก็ระยะเวลานานหรืออาจจะมีภาวะการคันในช่องคลอดสีของตกขาวเนี่ยมีการผิดเพี้ยนไปไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงหรือว่าสีเขียว
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความผิดปกติแล้วภายในช่องคลอดของเราเนี่ยอาจจะมีภาวะการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆทำให้เกิดอาการระคายเคืองบริเวณช่องบริเวณอวัยวะเพศตรงนั้นได้ค่ะ
อืม ค่ะโอ้โหฟังแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าไปหาคุณหมอ
ค่ะ
อายด้วยนะคะก็จะทิ้งเอาไว้ก็ยิ่งเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะหรือคนที่สูงวัยละคราวนี้ก็กลายเป็นปัญหาครอบครัวด้วยนะคะคนที่อายุมากขึ้นแล้วปล่อยเอาไว้อย่างที่บอกอย่างที่คุณหมอนุ่นบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการผายลมในช่องคลอดมีแบบช่องคลอดไม่กระชับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็คือเป็นปัญหาครอบครัวมาอีก
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ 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 ใช่ค่ะพอเมื่ออายุมากขึ้นระดับฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายของเราก็จะลดลงฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายลดลงปุ๊บมันก็จะเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับระบบการทำงานต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการเผาผลาญพลังงานก็จะทำให้เกิดมีการมีไขมันสะสมบริเวณต่างๆโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง
อืม
ผิวพรรณที่หย่อนคล้อยง่ายมากขึ้นหรือว่ามีการสลายของแคลเซียมมากขึ้นเกิดปัญหาในเรื่องของภาวะกระดูกพรุนตามมาและโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อการที่ช่องคลอดเนี่ยไม่กระชับมีภาวะการผายลมหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
พออายุมากขึ้นเนี่ยกลั้นปัสสาวะไม่ได้ปัสสาวะเล็ดอันนี้ก็จะทำให้มีปัญหาในชีวิตประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของผู้หญิงแต่ละท่านนะคะ
อืม ค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าอาการเหล่านี้มันเริ่มเกิดกับเราแล้วจะเป็นขั้นไหนก็แล้วแต่นะคะวิธีการดูแลตัวเองในเบื้องต้นของผู้หญิงเนี่ยควรจะทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คืออย่างที่บอกว่าอาหารกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองเบื้องต้นเลยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ถ้าสมมติว่าเราดูแลใส่ใจตัวเองได้ไม่เพียงพอก็เลือกหาผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวของสมุนไพรหรือว่าผลไม้ที่มีประโยชน์ในเรื่องของเฉพาะด้านของเราเข้ามาในการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้มากขึ้นอย่างที่สองเลยก็คือการนอนหลับพักผ่อนควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ลดภาวะเครียดต่างๆเพราะว่าการเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุแล้วก็เป็นบ่อกเกิดของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในร่างกายของผู้หญิงเราได้มากเกิน
อืม
50% เลยทีเดียวค่ะแล้วก็นอกจากนี้ออกกำลังกายแล้วก็
ค่ะ
การดื่มน้ำสะอาดแล้วก็ดื่มน้ำให้เหมาะสมกับร่างกายเนี่ยก็จะเป็นการช่วยดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเบื้องต้นได้ค่ะ
ค่ะฟังดูเหมือนไม่ยากแต่ว่าทำไม่ได้ค่ะส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนั้นนะทานอาหารให้ครบ5หมู่บางทีก็ไม่รู้ว่าครบหรือยังบางมื้อไม่น่าจะครบรวมๆกันแต่ละวันนี่จะครบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจทานน้ำก็บางคนบอกเร่งรีบทานบ้างไม่ทานบ้างนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะวันนี้ชีวิตเร่งด่วนกันนะคะรวมถึงในเรื่องของการไม่เครียดอันนี้ยากสุดเลยหมอนุ่นบางคนบอก
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
บังคับตัวเองไม่ได้นะคะให้เครียดหรือไม่เครียดทีนี้เนี่ยถ้าเราสามารถทำได้ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีต่อร่างกายแต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำครบทุกข้อไหมมันก็อาจจะต้องมีตัวช่วยเข้ามาช่วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็เป็นตัวช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายขึ้นในการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้กับผลิตภัณฑ์ Creo Plus นะคะมีความพิเศษมีจุดเด่นมีความแตกต่างยังไงแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะคะตัวนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะที่เป็นจุดเด่นๆค่ะ
ค่ะ ในครีโอพัทเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สร้างมาเพื่อผู้หญิงเราโดยเฉพาะนะคะก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาคอลลาเจนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณผิวหนังไม่ให้เกิดการหย่อนคล้อยได้แล้วยังช่วยในเรื่องของการทำงานของหลอดเลือดแล้วก็ข้อต่อต่างๆลดภาวะการเกิดข้อเข่าเสื่อมได้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยก็คือเกิดจากตัวคอลลาเจน
ค่ะอันนี้คือมีเป็นตัวแรกละ
ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยเราเคยได้ยินกันบ่อยพอสมควรเหมือนกันคำว่าคอลลาเจนคอลลาเจนค่ะส่วนใหญ่แล้วคือร่างกายเราต้องการคือเรามีอยู่แล้วหรือว่าเราต้องเติมเข้าไปยังไงคะ
ค่ะ ใช่ ปกติแล้วคอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยจะมีอยู่แล้วแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยเนื่องจากภาวะต่างๆหรือว่ามลภาวะต่างๆเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการสูญเสียคอลลาเจนได้มากกว่าปกติทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสร้างคอลลาเจนออกมาให้ทันหรือว่าเพียงพอกับร่างกายของเราที่ต้องการดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างคอลลาเจนจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายเราเพื่อ ให้พอเหมาะกับเพื่อให้ระดับคอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยเท่ากับระดับที่สลายไปในแต่ละวันเพื่อลดโอกาสเสี่ยงของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือต้องเติมเข้าไปในเมื่อถ้าเราจะต้องสูญเสียคอลลาเจนทุกวันทุกวัน อย่างของคีเรโอพลัสเนี่ยเขาเอาคอลลาเจนมาจากอะไรคะ
ใช่ค่ะ
เห็นแบบมีมาจากหลายส่วนเหมือนกัน ทั่วๆไปตามท้องตลาดนะคะอย่างคีโอพลัสนี่คือเป็นคอลลาเจนจากที่ไหน
ค่ะ คอลลาเจนเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการใช้คอลลาเจนก็จะมีแหล่งที่มาหลายหลากแตกต่างกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคอลลาเจนจากปลาเราก็ต้องดูว่าแหล่งที่เรานำมาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนแล้วก็แหล่งผลิตแล้วก็รวมถึงกระบวนการผลิตว่ามีการใช้สารเคมีเจือปนมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าแหล่งที่เราใช้เนี่ยเป็นแหล่งที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือมากแล้วก็เป็นแหล่งที่ได้รับการรับรองจากหลายสถาบันว่าเป็นสารสกัดที่บริสุทธิ์ไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆค่ะ
นะคะได้คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกที่มีการคัดเลือกอย่างดีเข้ามาช่วยร่างกายที่ขาดไปคราวนี้พอเพิ่มคอลลาเจนเข้าไปสิ่งที่ร่างกายเราจะได้รับก็คือในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือในเรื่องของระบบของผิวพรรณการทำงานของกล้ามเนื้อต่างๆ เหมือนผู้หญิงท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อปัสสาวะ กล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยทำงานได้ไม่ดี คอลลาเจนเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติมากยิ่งขึ้น
อืม
หรือว่า
ค่ะ
รวมไปถึงการบีบตัวของตัวมดลูกเพื่อขับประจำเดือนออกมา ถ้าสมมติว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ ประสิทธิภาพในการบีบตัวเนี่ยก็จะลดลง แต่ว่าเมื่อเราเสริมคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบีบตัวทำให้บีบตัวได้มากขึ้นเกือบถึง 100% ทำให้ของเสียต่างๆที่ค้างๆอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยขับออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วบางคนอาจจะคิดแค่ว่าอ๋อคอลลาเจนเนี่ยถ้ามองภายนอกก็คือช่วยเรื่องของริ้วรอยผิวพรรณข้างนอกอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่นะคะมันเข้าไปช่วยในระบบภายในการทำงานการบีบตัวของอวัยวะด้านในของเราให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็ได้ครบหมดเลยนี่เป็นเพียงแค่ตัวแรกเท่านั้นเองนะคะคือคอลลาเจนที่มีอยู่ใน
ใช่ค่ะ
Creo Plus ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่เยอะมากที่จะช่วยของคุณผู้หญิงของเราให้ระบบต่างๆทำงานดีขึ้นนะคะจะมีอะไรอีกหลากหลายตัวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเล่าให้ฟังกันต่อรวมถึงช่วงท้ายรายการนะคะมีผลิตภัณฑ์ Creo Plus แจกกันด้วยพลาดไม่ได้ค่ะตอนนี้พักสักครู่นะคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
มาพูดคุยกันต่อนะคะ อยู่กับผลิตภัณฑ์ Creo Plus ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของระบบภายในต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงคนที่อยากจะมีผิวพรรณภายนอกที่ขาวที่สวยด้วยวันนี้ครบหมดเลยนะคะ ตัวแรกที่เราคุยกันไปนะคะ ในผลิตภัณฑ์ส่วนประกอบของ
ค่ะ
Creo Plus เนี่ยก็คือคอลลาเจนไปละหนึ่งตัวนะคะคุณหมอนุ่นแนะนำต่อเลยดีกว่าค่ะมีอะไรอีกคะในนี้
ค่ะ ตัวที่2ที่อยากแนะนำในตัวนี้ก็คือสารสกัดจากตังกุย หลายท่านเคยได้ยินว่าตังกุยเนี่ยมีประโยชน์มากมาย ตังกุยเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยว่าตำรับยาจีนทุกตำรับที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในของผู้หญิงเนี่ยจะต้องมีสารสกัดตัวนี้ เพราะว่าอะไร ตังกุยเนี่ยจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยในการเสริมสร้างของเม็ดเลือดก็คือวิตามิน B12 ทำให้เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น
อืม
ระบบไหลเวียนโลหิตดีมากขึ้น ปกติแล้วเนี่ยหลายท่านเนี่ยทานอาหารที่มีประโยชน์ไปก็จริง แต่ว่าถ้าการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตไม่ดี การนำพาสารอาหารไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆเนี่ยก็จะทำงานได้ลดลงมากลดลงด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเม็ด
อืม